สวัสดีจ้าพี่น้องหมองไป มากินตำบักถั่วปีนำกันได้จ้าถั่วปลีจ้ะฮัลโหล my friend come eat together เด้อมามาไว้ตำบักถั่ว my friend แซ่บเป็นยัง ขอจัดพื้นที่แป๊บหนึ่งเพื่อนๆก่อนอื่นเอาต่อยก็ขอเอเรียกน้ำย่อยนิดนึง อันนี้ก็น้ำบลูเบอร์รี่จ้ะ ของประเทศฮอลแลนด์เลยเด้อเพื่อนๆนี่ มันแซ่บหลาย แอบลูกแมวไปซื้อมาอีกลังหนึ่งเพื่อนๆน้ำบลูเบอร์รี่จ้ะ เป็นน้ำหวานเด้อเพื่อนๆ รสชาติหวานกลมกล่อมจ้ะ อืม หวานชื่นใจเพื่อนๆ อาต้อยก็มีข้าวเหนียวมาหนึ่งกระติบเด้อจ้ะเพื่อนๆอุ้ยเข่าติดฝากระติบ นี่ข้าวเหนียวมาหนึ่งกระติบ นี่จ้ะ นึ่งแบบเร่งด่วนเลยเพื่อนๆ มาได้จัดตำถั่วปีแซ่บอาต้อยแอบชิมไปสองสามคำแล้วเพื่อนๆ ถั่วปีมันสิออกเหนียวๆแน่ <laughs> แซ่บ ผักชีลาวก็ชื่อ อืม มีหมูมันหยาดกินก็จะแซ่บเพื่อนๆ แคบหมู มันเบิดอายุแล้วเด้เพื่อนๆก็เดือนที่แล้วแต่ว่า มันยังบ่เหม็นหืนเอาต่อยยังแบ่งไปให้ลูกแมวเลย คุณลุงเราซื้อมาให้เยอะคุณลุงก็คุณลูกซื้อมาช่อนกันนะเพื่อนๆไม่ถึง เกือบยี่สิบถุงปะ กินไม่ทัน ว่าเพื่อนๆสะใจมาเดินเพื่อนมามาหยุมน้ำกันเนี่ยใส่สลัดหยุมไปเลยเพื่อนๆแซ่บเป็นยัง นี่มะระขาวนำจากจากน้องอะตอมถั่วปีนี่ก็จากน้องอะตอมจ้ะ มีตีนไก่นะเพื่อนๆเอามาแกมแกมเลย มันออกเหนียวเหนียวหน่อยๆจะแซ่บ มะเขือเทศดิบเพื่อนๆ ตำบักถั่วเนี่ยต่อยตำใส่กะปิจ้ะเพราะว่าเอาต่อยตำบักถั่วใส่อัน ปลาร้าเนาะเอาต่อยสิบ่ค่อยแซ่บนะจ้ะถ้าใส่กะปิแนวนี้แซ่บ อืม แซ่บสมอยากเลยอันนี้เอาต่อยก็มาตั้งประดับถาดไว้ซื้อดอกที่เล่า มากินมันบ่เข้ากันดอกเพื่อนๆ บ่ได้เอามีดมาปาด เป็นอันนี้ เอ้มันสิมีน้ำเยอะน้ำเยอะก็สีเขียวจ้ะ จะเป็นมะระขี้นกน้ำสิบ่หลายอันนั้นสิแซ่บนำ ถ้าตอยมักกินตีนไก่ประมาณนี้จะบ่บ่เละมากถ้าเละมากก็มันเลี่ยน กระดูกมันเยอะ หยุมเลยเพื่อนๆ <laughs> หยุมแนวไหนแซ่บ นะคะเพื่อนๆได้ชิมน้ำเด้น้ำบลูเบอร์รี่ แซ่บอีหลี รสชาติมันคล้ายๆมันคล้ายดอกคือเลยแหละคืออัน ยังเมาเมาบ้านเฮาน่ะ น้ำเมาเมานะเมาเมาหรือเมาเมา สมัยก่อนเราต่อยกินเคยกินอยู่ เพื่อนที่เพิ่นไปเมืองไทยเพิ่นคนเหนือเนาะเพิ่นเอามาฝากแล้วก็ในร้านอาหารไทยเพิ่นก็เคยเลี้ยงเอาต่อยเป็นขวดเลยเมาเมาแซ่บ อืมเพื่อนเผ็ด อืม แก้เผ็ดกัน ต่อยกับใส่พริกนี่ที่น้องเอาตำมาให้ ตำใส่ไป ใส่ไปทั้งกาดเลยเพื่อนๆโอ้ยแซ่บ ต่อยมากมากแห่งตีนไก่ อืมเผ็ด เผ็ดเพื่อนๆจะแซ่บ เผ็ดมาเจอขมแห้งเผ็ด น้ำฮอตมัน น้ำมันเยอะแล้วแซ่บ เมื่อวานนี่ไปตรวจไปเช็คตามาเนาะเพื่อนๆของอาต้อยเนี่ยมันแย่ทั้งสองข้างการมองเห็นข้างซ้ายนี่แย่ที่สุดข้างขวามันเป็น เขาเอิ้นหยังเนาะ ก็เอิ้นเป็นกลืนในสไตล์เนี่ยค่ะมันเป็นต้อหินนะเพื่อนๆนี่ก็เอิ้นกลืนกลืนอหย่างบ่ก็เอิ้นสีเขียวน่ะ ของคุณพ่อแล้วเป็นสีเทาของคุณพ่อน่ะ นิดนึงมีสิทธิ์ผ่าตัดได้แต่ของอาต้อยเนี่ย เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนอกจากว่ารักษาไปตามอาการจ้ะ ดูแลไปตามอาการ อีกสองอาทิตย์อาต้อยยังจะโทรไปหาหมอเดี๋ยวต้อยไปตรวจลูกตาที่เขาส่งตัวอาต้อยไปรักษาเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเขาก็เส้นเขาต้องจดอิหยังไงยาหยอดตาล่ะก็ น้ำยาหยังบ่อาต้อยต้องเฮ็ดทุกมื้อ ลืมบ่ได้เลยแม้แต่มื้อนึงเนาะต้อยต้องใส่ของพวกนี้รักษาลูกตาอาต้อย แล้วก็ปีหน้าจังสิไปเช็คอีกต้องจ่ายเองร้อยร้อยสิบยูโรจ้ะ ถ้ารักษาแล้วตาเขาดีขึ้นว่าเป็นอย่างน้องเดือนเนาะเขาใช้ เครื่องอย่างเราอุ้มมาบ้าน ใช้กับมันตาต่อยแสงจัดมากต่อยนี่ห้องไห้แล้วแหละมันแสบ มันไปรอหมอนาน คนที่รับเรื่องเนาะ เพิ่นบ่ได้อิหยังละกดลงไปเบิดแล้วใบที่เอาต่อยไปยื่น หมอนัด บ่ายสามโมงสี่สิบห้า ก็เอาต่อยจะตรวจเกือบหกโมง บอกแฟนเอาต่อยแล้วบอกพ่อเขาลืมแสดงว่าเขาเช็คยังผิดพลาดมันล่างสนองแต่มันผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อนผู้ใดอยู่ยุโรปนี่จำไปนะ ถ้าเกินครึ่งชั่วโมงไปเราเดินไปถามเลย ว่าเธอลืมฉันแม่นบอ อันนี้คนมาที่หลังเอาต่อยแปดเก้าคนเข้าไปกันเบิดเหรอแม่จนคุณลุงไปเพิ่นต้องลงไปเปลี่ยนอย่างแล้วเพราะมันจอดรถได้แค่สามสิบนาทีก็ต้องไปหมุนเวลาเรื่อยเลยเอาต่อยที่ลุกตั้งแต่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกแล้วคุณลุงบอกเขาก็เห็นอยู่เขาบ่ลืมดอกคุณลุงน่ะแล้วคิดบวกจนเห็นเอาต่อยอาการพอดีแล้วแหละมีอาการเริ่มจะแกล้งหมอหน้าต่อยนะเอากุญแจรถลุงไปย่างไปบิดไอ้หมุนเวลาไอ้เรารถโตแล้วนะเราเดินแต่สั่นสองลงแล้วย่างไปหารถตั้งไกลเด้อจนไปถามหนาเคาน์เตอร์เด็กตุรกีอันที่เพิ่นรับเรื่องไว้นะเพิ่นบัดเลิกงานแล้วเขาตกใจกันเบิดไหมเพื่อนๆอีหลีนี่บอกบอกอีหลีเขาบอกบ่ได้อยู่ในหันเลยบ่อยู่จังไดคิวก็จองมาแล้วบัตรก็ยื่นแล้วกระดาษที่หมอมอบหยังใบส่งตัวก็ยื่นให้แล้วเขาฟ้าวเช็คหรือฟ้าวเอิ้นเอาตายของของเช็คเลยส่วนมากเป็นผู้ช่วยเฮ็ดเพราะหมอเนี่ยเฮาสิได้คุยกับหมอช่วงสุดท้ายหมอก็มาเช็คให้อีกคนนึงอะนะไปอยู่กับหมอสามชั่วโมงครึ่งเพื่อนบ่เคยนานปานนี้จักเทื่ออืมสงสัยบ่ว่าตีนไก่นี่เป็นยังครึ่งดำอันนี้มันยังขาวอันนี้เอาตายออกมาจากน้ำไอ้หม้อหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวเสียดายหมอเขาห้ามให้เอาต่อยใส่สายตาเยอะเนาะแต่เอาต่อยเลิกบ่ได้เพื่อนๆทำ YouTube เนี่ยเอาต่อยเลิกบ่ได้แต่เขาก็บอกว่าเอาต่อยต้องระวังสายตาให้มากที่สุดเนาะหมอที่ไรเขาก็ทักมาแล้วตั้งแต่สองสามปีก่อนเลยเพื่อนแต่ถ้าเอาต่อยไปได้ไปคอมเมนต์เอ่อที่เพื่อนพี่มหาต่อยต่อยไปได้ตอบคอมเมนต์เนาะจะโกรธเอาต่อยได้เพื่อนๆถ้าบางทีเอาต่อยต้องพักสายตานะจ๊ะตอนเอาต่อยต้องไปหาเพื่อนๆต้องไปคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่แล้วเนาะจะไปหาช่องไหนเนาะส่วนมากจะเอาต่อยไปหาเพื่อนๆเองเอาต่อยที่บ่ค่อยคอมเมนต์เพื่อนๆเอาต่อยเกรงใจนะเอาต่อยไปอีหลีแต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่มาหาอาต่อยเอาต่อยกลับไปเอาต่อยจึงจะไปกดไปคอมเมนต์ในวิดีโอให้นะจะได้ฮู้เอาต่อยกลับไปหาแล้วนะเวลาไปเร็วขนาดเพื่อนจะเป็นหยังกับมานั่งคุยกับเพื่อน บ้านนะออกจากหมอตั้งประมาณเกือบทุ่มนะไปถึงหมอบ่ายสามโมงครึ่ง ราคาห้านหมอมันมีอย่างแบบ มีห้านขายของแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ คุณลุงเราเห็นอาต่อยบนหิว พาไปแบบบ่ เรายังติดหลักคุณลุงเราอยากอาต่อยอารมณ์เสียแต่อาต่อยบ่อารมณ์เสียช่วงหลังนี่ อาต่อยอารมณ์เย็นมากแต่คุณลุงเราบ่โหดหรอก ตั้งแต่อาต่อยแกล้งจมเราไปสลัด จมแบบหัวเราะนะเพิ่นยังยาเลยเพื่อนๆคุณลุง โอ้ย เฮ้ยเพื่อนๆ ตีนไก่เล็กอันอยากแห่นให้เบิดอยู่เวลาไปนานอีหลีเพื่อนๆจ้า ยังแซ่บอยู่เด้อเนี่ยอาต่อยยังบ่อิ่มเด้อ มื้อนี้อาต่อยใส่ขาตั้งกล่องของลูกแมวตั้ง พอดีเด้อเลย มันบ่สูงหลายเนาะอาต่อยมันสูงตั้งระดับนี้บ่ได้ อาต่อยต้อง ยืดให้ยาวแล้วตั้งกับพื้น เนี่ยอาต่อยใส่ สี่สามสี่คลิปล่ะ ใส่ของไทยไอ้ขาตั้งกล่องที่ลูกแมวซื้อให้เนาะ อืมเพื่อน แล้วตอนขอตัวลงก่อนเพื่อนจ๋ามัน ยังบ่อิ่มเดี๋ยวต่อเริ่มต่อ เวลาไปถึงยี่สิบนาที แล้วต่อจะลองตัดไปได้เนาะ แต่ขอบคุณน้องอะตอมด้วยสำหรับมะระอร่อยแล้วก็ถั่วปี อาต่อยเอิญถั่วแปบ อาต่อยก็ขอบคุณทุกคนทุกคนนะจ๊ะทั้ง เอฟ ซี ทั้งบ้านทั้งเพื่อนๆที่มาเบิ่งคลิปอาต่อยเนาะที่เบิ่งจบบ่จบบ่เป็นหยังจ้ะแค่เบิ่งผ่านไปแค่นาทีนึงพอให้อาต่อยได้ค่าอันวิวพ่อเราจะโฆษณาบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเด้อเพื่อนๆจ้า เฮาให้ใจกันเพื่อนๆจังใดก็ได้สำหรับอาต่อยเนาะอาต่อยเฮ็ด YouTube เพื่อความสนุกแล้วก็เพื่อที่อาต่อยจะได้มีเพื่อนเนาะขอบคุณอีกครั้งจะขอบคุณจากใจที่มารับชมคลิปเนาะคลิปนี้อาต่อยขอตัวกินต่อกันจ้ะเพื่อนๆบ๊ายบาย